โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะแล้ววันนี้มาอยู่กับพี่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาคที่สองในคืนที่สี่กันแล้วนะผมเย้ ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงคืนที่สี่กันแล้วนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กันเยอะๆด้วยนะผมจะได้มีคืนต่อไปเร็วๆเนาะก็ คืนที่สี่แล้วครับผมบอกเลยว่า easy ฮะ <laughs> ปากนี้เดือดซีรีส์แต่เริ่มเลยครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนมาจัดเลยครับผม อันนี้พี่กดออกอัดใหม่นะผมเพราะมันมีเสียงเขียวๆขึ้นข้างๆด้วยมีก็ดีนะครับผมความจริงแล้วจะได้รู้ว่าเราลืมอัดหรือไม่ลืมนะครับผม <laughs> ไอ้ฟนไก่โทรมาไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องฟังครับผมทุกวันเนี้ยเออ ไม่รู้กับเขาไม่ใช่เลยครับผมฟังไม่ออก <laughs> โจมาก็ฟังไม่ออกอยู่ดีเลยเพื่อนเอ๋ย นี่เป็นไงดูสเต็ปพี่ด้วยดูสเต็ปพี่ด้วยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดปิดกล้องโอ้ยมาแล้วฟ็อกซี่มาแล้วโอเคไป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 ไอ้ฟ็อกซี่ไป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  พี่ไม่รู้หรอกมันต้องกดเท่าไหร่อ่ะสังเกตเวลากดห้ามันก็ไม่ได้หายไปนะอ่าแล้วแต่อารมณ์มันครับผม แต่บางทีก็พี่กดเผื่อด้วยเพราะว่ากลัวกลัวเดี๋ยวมันแบบแห่ออกมาเนาะสเต็ปเอาแต่เริ่มเลยครับผม ก็พี่จะพับกล้องเปิดกล้องอย่างนี้เนาะแล้วโอ้โหแมงเกิล เออมีคนบอกว่ามันคือแมงเกิลนะผมใช่ไหม ไอ้แมงเกิล <laughs> ดูสเต็ปดูสเต็ปอ่ะอ่ะสเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอครับผมนี่ <laughs> สเต็ปอย่างนี้ผีก็หลอกไม่ทันหรอกจะบอกให้อ่ะ มาหลอกเธอไอ้ผีอะ โอเคฟ็อกซี่ยังอยู่ตรงนี้ครับผมเราก็เหมือนเดิมครับผม โอ้ยมีคานมีคานหืมไอเด็กไอเด็กตัวนี้อีกแก โอเคครับผมสเต็ปเราก็คือเปิดกล้องหมุนนะผมหมาแล้วหืม เจออย่างนี้ก็ต้องครอบก่อนล่ะ เอาผมพี่เล่นแบบ เรื่อยๆเลยนะผมก็คือบ่นบ่นผีไปด้วยเลยนะผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ แต่ก็ขอใช้สมาธิด้วยนะบางช่วงบางตอนอาจจะมีบ่นน้อยลงหน่อยนะครับผม ทุกคนก็อยากฟังพี่บ่นใช่ไหม อย่างน้อยพี่บ่นพี่จะบอกให้มัน มันมาอีกแล้ว มันเป็นการกลบความกลัวเว้ยทุกคนอ่ะมันจะได้แบบความกลัวมันจะได้เบาบางลงครับผม โอ้โหฟ็อกซี่มึงนี่ก็มาแบบทุกเทศกาลเลยมาไม่พักเลยอ่ะ ไอ้ฟ็อกซี่นี่ตลอดครับผม อันแน่มีเสียงคานมีเสียงคาน ตัวไหนบ้างล่ะทีนี้ พี่อาจารย์สเต็ปเปิดปิดกล้องนะผมแล้วก็ฟุบฟับฟุบฟับใส่หมวกแล้วกันนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ทำเซียนทำเซียน <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมาฮะที่ไหนได้เดี๋ยวกูว่าโดน โอเคโอเคอีกตัวนึงมันอยู่ในท่อพี่ต้องใจเย็นก่อน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบาๆบนหน่อยนะ เผื่อมันแห่ออกมาปิดหมวกไม่ทันครับผม ไม่มีตัวอะไรแล้วมาแล้วผมมาแล้วฮะ หุ่นเจ้าบอนนี่น้อย โอ้โหว่าแล้วมีเสียงวิทยุ โอเคต้องรอจนกว่าเสียงวิทยุจะหายนะ อ่ะไปแล้วผม แต่ไม่มีโอ้โหมีเสียงคานรัวๆเลยอะ ไอ้ฟ็อกซี่ใจเย็นนะฟ็อกซี่นะ ยังไม่ให้เข้าบ้านนะนะ มีสิทธิ์แห่มีสิทธิ์แห่ โอเคไม่มีโอ้ยไอ้บอลลูน ไอ้บอลลูนมาอีกแล้วไอ้เด็กตัวนี้ <laughs> ไอ้เด็กตัวนี้เอาพี่อีกแล้ว ยังไงก็ต้องปิดหมวกนะผมถ้าเกิดว่าเปิดกล้องเนี่ยไอ้บอลลูนจะออกมาหลอกเลยใช่ไหมแต่ว่าพี่เล่นมาพี่ยังไม่เคยเจอบอลลูนหลอกนะทำไปเล่น <laughs> เห็นได้คอมเมนต์บอกมานะผมก็ดีแล้วใช่ไหมที่กูไม่โดนใช่ไหมมันถอดถ่านไฟฉายได้ด้วยนะผมเห็นเขาบอกกันนะ <laughs> โอ้ยเกือบแล้วกู บนได้บน ยังไง นี่มันคืนสี่แล้ว บอนนี่มันคืนสี่แล้วเองกินพี่ไม่ได้ มันไม่ได้กินพี่หรอก <laughs> นี่ ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ โอเคใจเย็นๆครับผม ฟ็อกซี่อยู่หน้าบอนนี่อยู่หน้าโอเค หน้าตามันน่ากลัวนะบอนนี่เพราะหน้ามันหายนะผม ว่าแล้วไง เออเราต้องปิดให้เร็วที่สุดเนาะ ถ้าปิดช้ามันแห่เลยนะ ปิดช้าคือมันเล่นเลยนะกระโดดหึ่มมาเลย โอเค เราจะหมุนกล่องไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เช็คซ้ายขวาเช็คหน้าเช็คหลังครับผมหลังไม่มีอะ <laughs> ดูพี่ฮะพี่ฮะทำไมมึงดูคึกคืนจังเลยฮะเอ้ย ทุกคนเรามาถึงคืนที่สี่แล้ว เราจะนิ่งไม่ได้โอเคฟ็อกซี่อยู่หน้า คืนที่สี่อ่ะพี่เริ่มเซียนแล้วอย่างที่บอกคืนหนึ่งคืนสองพี่ปล่อยไว้ก่อน แต่มันไม่ไปเลยนะไอ้ฟ็อกซี่เนี่ย คือต้องให้กูเอารถมาลากหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันไม่ไปจริงๆครับผม โอเคแล้วตีสี่พี่จะเริ่มเบาการบ่นหน่อยนะเพราะตีสี่มันน่าจะออกเยอะแล้ว โอเคไปละไปละ เฮ้ยแต่วันนี้ไม่มีคานท่อเธอไม่คานกันเลยเฮ้ย <laughs> มันลื่นเหรอพื้นมันลื่นเหรอ ทำไมเลยมันเงียบๆนะผมท่อเนี่ย โอเค เฮ้ยมาละผมไม่น่าพูดเลยโอ้ยบอนนี่ด้วย ฟ็อกซี่อย่าพึ่งนะลูก เดี๋ยวสมาธิหน่อยนะผมเพราะว่าตีสี่ละ ถ้าพี่เปิดปุ๊บ มีแววมีแววไอ้บอนนี่จะมา เดี๋ยวเตรียมคุมครับโอเค ว่าแล้วไงทันไหมทันนะถ้าคุมไม่เร็วมันจะแห่เลยนะผม โอเคตีสี่แล้วตีสี่แล้วอุ้ยบอลลูนมาคู่ชิกกี้ ระเบื่อจริงๆเลยไอ้บอลลูน <laughs> ไอเด็กตัวนี้มันจะมาทำมะเขือเลยวะ มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โหฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ยืนหน้าตลอดเลยอะ แบตก็ใกล้จะหมดตีห้าแล้วครับผมตีห้าเฮ้ยทีเดียวผ่านนี่ เกินไป เกินไปนะ เอ้ย ทีเดียวผ่านนี่เกินไปนะ ใจเย็นครับผมใจเย็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่นน้อยลงนะ บ่นน้อยลงนะโอเคฟ็อกซี่ไปแล้วผมเฮ้ยมีมีสิทธิ์คืนเดียวผ่านนะเนี่ย รอบเดียวผ่านเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหกโมงหกโมง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตีห้านานแล้วนะมึงตีมึงเมื่อไหร่จะหกโมงเนี่ย <laughs> กูลุ้นจน ทำไมมันหกโมงนานจังวะ เฮ้ยทุกคนหกโมงโคตรนานเลยอะ เอ้ย เอ้า พี่ว่าโดนว่ะ พี่ว่าโดนโอ้กูว่าแล้วไง คือพี่บอกเลยเหตุผลที่โดนหลักๆเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่เพราะว่า อ่าเปิดหมวกเร็วนะเปิดหมวกมันบังคับมันบังคับเปิดอยู่แล้วครับผม มันไม่ได้ว่าเฮ้ยให้เปิดตอนที่มันมาแบบมาหลอกนะแต่เมื่อกี้ปิดไม่ทันอ่ะเมาส์ไอ้เมาส์หือ ไอ้เมาส์ <laughs> คือเมื่อกี้อ่ะ อ่ะจริงๆเว้ยเมาส์พี่วางวางไว้แล้วมันตึงไปหน่อยมันตึงไปหน่อยแล้วตอนมันกระชากอ่ะกระชากจะปิดอ่ะฟึบฟับอ่ะหือ มันไม่ฟึบฟับเมื่อกี้อ่ะ มันติดเฉยว่าติดแผ่นรองเมาส์ด้วยอ่ะ เมาส์ตึงด้วยติดแผ่นรองเมาส์ด้วยโอเคฟ็อกซี่มาครับผม โอ้โหจะทีเดียวผ่านอยู่แล้วอะไรวะ อุตส่าห์ไม่ฟังโฟนไก่ <laughs> โอ้โห ไม่รู้จะพูดไงเมื่อกี้คือแบบ มันฟึบฟับไม่ได้วะมันแบบเมาส์มันตึงแล้วไปสะกิดกับไอตัวแผ่นล็อกนี่ <laughs> พี่ฮะมึงอ้างหรือเปล่าฮะไม่ได้เขาอ้างนะ ไม่อ้างนะผมตอนจังหวะพับก็เห็นอยู่ว่าเนี่ยมือพี่เร็วแค่ไหนอะผมฟึบฟับฟึบฟับเห็นไหม ผีผีไม่มีทางได้มากินพี่หรอกเออแต่ว่า เมื่อกี้มันกระชากแล้วว่ามันลนด้วยมันมันลนเพราะมันเป็นตีห้าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม มันรีบด้วยตีห้าแล้วไงกะว่าโอ้โหเมื่อกี้กูรอดแน่ กะจะอัดแค่รอบเดียวนะผม ไม่ได้อัดเฉยรอบเดียว โอเคครับผมมีเสียงคานนะฮะใจเย็นๆครับผม เพราะว่าตอนนี้มันมีมันมีเสียงคานอยู่ โอ้โหแมงเกิลมาพร้อมบีบี ไอบอลลูน <laughs> ไอเด็ก มาทีไรนี่ต้องครอบบวกตลอด ตัวอื่นก็ต้องครอบมาละแมงเกิลเสียงวิทยุนะครับผม เกเนาะเราก็ครอบครอบรอมันไปก็ได้โอ้ยเสียงแหบ เฮ้ยเสียงแหบจริงๆอะ ยังไงฟ็อกซี่ก็เราต้องจ่ายไฟไปก่อนโอเคครับผม ข้างๆปกติปลอดภัยอะเราดูข้างดูหน้านะครับผม ถามว่าภาคนี้ยากไหมก็ก็พอพอตึงมือแล้วผมเพราะว่ามันเนี่ยมันต้องดูหน้าดูข้างๆแล้วมันก็มีถึงสิบเอ็ดตัวด้วยใช่ไหมที่ทุกคนบอกนะผม เหมือนมีเสียงคานเมื่อกี้ก็จะมีอะไรอะเฟดดี้ใช่ไหมเฟดดี้แบบ toy กับแบบธรรมดา เอ้ยหือกูว่าแล้วไงมอเตอร์บน ได้ยินเสียงแล้วนะผมมีการคานนะที่ไม่ได้มาตัวเดียวเนี่ย ถ้าเกิดมันมีคานคานมาตามท่ออย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเราไปส่องท่อแล้วอยู่ดีๆมันหายไปเนี่ยชัดเลยครับผม คุณพับกล้องเมื่อไหร่คุณโดนนะ <laughs> โอเคครับผมฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ใจเย็นนะลูก จริงๆนะเกมเนี้ยถ้าตัดฟ็อกซี่ออกไปทุกอย่างจะ easy ฮะ easy เลย กูครอบหัวได้ทั้งวัน <laughs> ไม่ใช่เลยครับผมหมุนกล่องเสร็จครอบหัวหมุนหมุนกล่องเสร็จครอบหัวครับผม นี่แหละฮะประเด็นหลัก เฮ้ยมาละเสียงมาละ ไอ้บอลลูนอีกแล้ว โอเคครับผมมันไปละ คืนสอง <laughs> รอบสองไม่เฮฮาเหมือนรอบแรกว่ะรอบแรกได้บ่นเยอะครับผม รอบสองจริงจังแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเอาไม่ไม่อันนี้จริงๆตีห้านะไม่ได้เกี่ยวกับพี่บ่นหรือว่าอะไรเลยนะเว้ย ไอ้ที่มันพลาดไปอ่ะคือเมาส์ครับผมเมาส์เลยกูโทษเมาส์เลยสายมันตึงครับผม <laughs> สายมันตึงแล้วไปสะกิดดึงไปสะกิดกับไอ้ตัวแผ่นรองกูไม่รู้จะพูดยังไงวะ ไม่รู้จะบ่นยังไงวะ โหยมาคู่เลย combo combo คู่เวลาที่บอนนี่กับชิกกี้มามาคู่เนี่ยระวังนะผมมีสิทธิ์ตายสูงอะเพราะว่า มันจะมาแบบ อย่างที่ที่ที่พี่เคยเจอก็คือเห็นไหมมันมันจะมาต่อต่อกันครับผมแล้วไอ้ฟ็อกซี่มัน <laughs> มันรอแห่เลยฮะในเมื่อเราครอบหัวนานใช่ไหมล่ะ โอเคเสียงเสียงมาครับผมมีเสียงมีเสียงคานนะเมื่อกี้ โอเคโอเค ไอ้จิกกี้ไม่ได้กินพ่อหรอกรอบเนี้ย ตีตีแล้วนะผมพี่ขอใจเย็นหน่อยนะ มีแมงเกิลมาป่าวะเออเสียงวิทยุ เอาหน่อยเอาหน่อยปาล์มเอาหน่อย ไกลแล้วไกลแล้วโอ้โหเกือบแล้วกู ในจังหวะที่เราครอบไม่ทันเนี่ยยังไงนะผมก็ตาย เพราะว่าถ้าเราครอบทันเนี่ยเปิด เหมือนเหมือนพี่ลองแล้วตอนที่มันมันมาแบบอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้อ่ะเรามันบังคับนะผมให้ใส่หมวกเลยคือเปิดไม่ได้ถ้าเกิดมันยังไม่ไปอ่ะ มีเสียงเนี่ย โอเคจิกกี้ครับผม จิกกี้ไม่เป็นไร จิกกี้ลูกรักอยู่แล้วครับผม <laughs> จิกกี้ลูกรักฮะมันไม่ค่อยหลอกหรอก ไอ้แมงเกิลปล่อยมันห้อยหัวไปครับผมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยจริงๆมาห้อยเฉยๆเนี่ย มันจะเข้ามามุดท่อมาใช้เสียงวิทยุก็มาเหอะส่วนใหญ่มันมันจะชอบมา combo คู่นะ เพราะแบบชิก้าบอนนี่หลอกอะตัวเก่าอะหลอกแล้วก็ไอ้นั่นมาวิทยุเลย โอเคครับผมตีห้านะเดี๋ยวพี่ขอใช้สมาธิก่อน อย่านะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีเสียงมาว่ะเฮ้ยเฟรดดี้มาเฟรดดี้มามาตอนตีห้าด้วยโอ้ยกล่องกูก็ต้องหมุน เนี่ยประเด็นน่ะคือผีก็ต้องหลบกล่องก็ต้องหมุนป่าวะ โอเคเมาส์ โอ้ฮ่าเป็นไงเป็นไงพี่ลูดสายเมาส์แล้วบอกเลยเมื่อกี้อย่างเร็ววะผม การครอบหัว ฮ่า ฮ่า เฮ้ยทำไมมันไม่หกโมงสักที เฮ้ยหกโมงเถอะขอร้อง โหยตบท้ายนะ เมาส์ค้างอีกนะมึง โอ้ยเกือบแล้วไงเฟรดดี้ เมื่อกี้เมาส์ไม่ค้างครับผมแต่ลูดช้าไปหน่อย โอเครอด โอเคครับผมวู้ฮู้ เรียบร้อยไปฮะคืนที่สี่ easy ฮะ <laughs> ปากดีนะสิเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห พับเพจบัตเตอร์ครับผม มาจ้องแบบนี้เลยเหรอคืนสี่โอเคครับผมทุกคนก็คืนนี้ก็ต้องจบไปนะผมพี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมถ้ามีคนดูเลอะเยอะไลค์เยอะเดี๋ยวคืนที่ห้าจะมาเร็วๆเลยนะผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม